จากนะครับกลุ่มรามอินทรานะครับ ไม่ทราบว่าอยู่หรือเปล่าครับ
อยู่ไหมคะ เย้ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
อยู่ไหมครับ ชื่อ เดินขึ้นข้างๆมีบันไดไหมครับ อ๋อคือด้านหน้าเฮ้ยเอาลงก่อนไวนิวอ่ะ นี่นะครับผมเป็นเพย์บอยนะครับที่ได้ยอดไลค์เท่าไหร่เอ่ย
128 คะแนนครับ
นะครับ
โอ้โห เพย์บอยของเรานะจ๊ะ
ครับ
ยินดีด้วยค่ะ ได้รับเป้นะคะ พี่ต้องอยู่ตรงกลางอ่ะเดี๋ยวให้แองเจิลรอประกบ เย้ โอเคค่ะ ต่อไปเป็น Playgirl ใช่ไหมจ๊ะ
เดี๋ยวขออนุญาตเป็นรางวัลปลอบใจของเพย์บอยก่อนนะครับ
อ่ะปลอบใจ
รางวัลปลอบใจมี3รางวัลนะครับ ท่านแรกก็จะเป็นคุณมดดากอนนะครับ ไม่ทราบว่าอยู่หรือเปล่า
คุณมดดากอนครับ
ยังไม่มานะครับ ตัวแทนคุณมดมีไหมครับ ตัวแทนได้นะครับ
มาเลยค่ะ ตัวแทนค่ะด่วนค่ะ เร็ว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 
ตัวแทนคุณมดก็ได้ครับ
มีไหมครับถ้าไม่มี
ขึ้นมาเลย ไม่มีผ่านไปก่อนไหม
ผ่านไปก่อนนะครับ
โอเค
รางวัลปลอบใจท่านที่2นะครับ คุณคิมหันนะครับ
คิมหันครับผม
ขอเสียงแฟนคลับหน่อย
นะครับเป็นกระเป๋าคาดเอวนะครับผม นะมียอดไลค์เท่าไหร่เอ่ย
มียอดไลค์อยู่84คะแนนครับ
โอ้ 84,000 ไลค์เยอะมากเลยทีเดียว <laughs> ยิ้มหน่อยค่ะดีใจแสดงอาการดีใจนิดนึงค่ะ โอ้
ครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
รางวัลปลอบใจชิ้นสุดท้ายนะครับสำหรับเพย์บอยนะครับ คุณแซมมี่นะครับ มียอดไลค์ทั้งหมด 777,777 คะแนนนะครับ
คุณแซมมี่ครับผม